สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้องขวัญข้าว วัย 1 ขวบกับ 3 เดือน พาเที่ยวภูทอกจังหวัดเลยนะคะ อำเภอเชียงคานค่ะ ขวัญข้าวกับเรื่องเที่ยวนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ชอบมากๆ เลย ตื่นตี 5 ครึ่งนางไม่หวั่นไหว คุณพ่อคุณแม่บอกว่า แม่จอยกับพ่อเบ้นบอกว่า พอตื่นมาปะปะปะเที่ยวเที่ยวชอบมากค่ะ วิ่งซุกซนล้มก็ไม่กลัวนะคะ ล้มแล้วลุกขึ้นมา ก็ไม่ร้องด้วย เด็กเป็นเด็กที่มีความสุขมากกับการได้เที่ยวนะคะ นี่ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวรถจะออกแล้วนะคะ น้องขวัญข้าวนี่นั่งข้างหน้ากับคนขับเลยนะคะ รถออกไปแล้วตามขวัญข้าวไปเที่ยวกันค่ะ
ดีนะเรามาเร็วนะ
อืม ไปเล
เหมือนเมื่อคืนนะ
ย
เรากลับมาฝนตก
อืม
แต่ว่า
ลงไม่ให้ลงไม่ได้ใช่ไหมเพราะอะไรไม่ได้มีปัญหา เพราะมัน เป็นอยู่ต้องลงได้ถ้าไม่ลงก็ไม่ ลง
ก็บอกสิ
ผมโทรหาเจ้าป้า
ไปส่องสัตว์เป็นได้ไปวะไปเลยเหรอ
ไป
อะไรนะ
ส่องสัตว์
ที่ไปส่องสัตว์
โคราช
เขาเอาเขาสบายใจ
ไปเจอนั่นไอ้เม่นนะมันอยู่ข้างบ้าน
จอง
ลิงก็สนว่าไปคุยของ
อืม
ขี้ใส่เขา
เอาเข้าไปได้เสยเนาะ มีรูนิดเดียวก็เอื้อมมือไปหยิบของได้มันเก่งครับ
ก็ต้องสิว่าลิงบ่
เก่งเกิน
เขาเนี่ยที่ตัวเอง อยู่เกาหลี
ไม่เห็นอะไรเลย
ข้าวที่เรากุ้ง
อาจจะ
ไม่รอนี่ขึ้น แต่เมื่อวานเขาปิดให้รถเราว่า
ถึงสุดเลย อ๋อไหนๆแล้ว
แม่คันเมื่อกี้ขึ้นไม่ได้
มีรถเปล่าขึ้นไปเลยไม่มีคนข้างล่าง
รถสวนกันยังไม่ได้เนี่ยเป็นรถกันนะนี่
พอดีคันนะรถ
ต้องฝั่งละศอกอ่ะจะพอดี
เม แวะชมแวะชมกัน
แต่ตอนนั้นก็มาวัน งานออฟฟิศ มาวันที่ 4 มกราคนก็ไม่ค่อยเยอะ
คนละครึ่งอ่ะ
อ่า รอคนเที่ยวปีใหม่
มันน่าจะขึ้นแล้วนะผมว่า
อาทิตย์มันขึ้นตั้งแต่6 โมง
ขึ้นตั้งแต่ตี 5
แต่ก่อน6 โมงแล้วแต่ว่าฝนมันตกไง ค่ะ รองเท้า ใครสวยยกมือขึ้น ใครสวยกับใครสวยเออไม่เอา โอ้ย มาลุงปัดให้มาลุงปัดให้โอ้มือเพื่อน
มีทุกที่
ข้ามาเที่ยวทะเลหมอก ชอบไหมลูก ชอบไหมคะ
อ้วนเอาหมวกสีน้ำเงินใบใหญ่มาให้หน่อยนะ อยู่ในกระเป๋านั่นแหละมันใส่หัวไม่ได้ มันบหลงหัว มันค้าชอบไหม พี่เอ๋ย อาจจะเป็นหวัดไหมลูก
พ่อก่อนนะจ๊ะโอ๊ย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 
โอ้ยเมาแล้วโอ้ย ไหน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  โอ๊ยจิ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 
ร้านนี้เป็นของหนูป่ะเนี่ย
อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้น
ทำอะไรหนูทำอะไร
หนึ่งสองจ้ำ หนึ่งสองจ้ำ อ่ะแม่เป่าให้
เจ็บเจ็บมี